พี่ศรีจ่อฟ้องราชทัณฑ์ยุติธรรม รบตระ ศรีสุวรรณจ่อฟ้องราชทัณฑ์ยุติธรรม โรงพยาบาลตำรวจต่อศาลหลังทักษิณนอนโรงพยาบาล100 วัน วันนี้ 1 ธันวาคม 66 นายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยว่าองค์กรได้เริ่มร่างคำฟ้องเพื่อยื่นฟ้องกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและโรงพยาบาลตำรวจต่อศาลปกครองฐานกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือโดยไม่สุจริตหรือมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมหรือเป็นการใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบกรณีอนุญาตให้นายทักษิณชินวัตรผู้ต้องคำพิพากษาในคดีอาญาไปนอนรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจมานานกว่า100 วันโดยไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ 2560 ทั้งนี้สืบเนื่องจากกรมราชทัณฑ์ได้รับนายทักษิณมาอยู่ในความควบคุมของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งรับตัวไว้เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 66 และต่อมามีการอ้างว่ามีอาการป่วยฉุกเฉินต้องส่งตัวออกรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลตำรวจในคืนดังกล่าวอันเป็นที่สงสัยและเคลือบแคลงของสังคมไทยและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากกว่าป่วยจริงหรือป่วยการเมือง อย่างไรก็ตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ 2560 มาตรา 55 กำหนดไว้ชัดเจนว่ากรณีที่กรมราชทัณฑ์จะอนุญาตให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้นั้นจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อเท่านั้นแต่นช.ทักษิณตามคำแถลงของกรมราชทัณฑ์มิได้เข้าเงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใดการอนุญาตให้นช.รายดังกล่าวออกไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลตำรวจโดยไม่มีทีท่าว่าจะหายจากอาการป่วยยอแต่กลับมีการปล่อยประเด็นปล่อยภาพสร้างเหตุการณ์เพื่อสร้างน้ำหนักในเหตุผลเพื่อให้พักรักษาตัวต่อจึงเป็นข้อพิรุธที่สังคมจับได้ซึ่งต้องไปพิสูจน์กันในชั้น หนศาลเท่านั้นจึงจะเป็นที่ยุติ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่องค์กรรักชาติรักแผ่นดินจะขอให้กระบวนการยุติธรรมทางปกครองมาพิสูจน์หลักฐานข้อมูลเวชระเบียนเอกสารต่างๆที่อ้างเป็นความลับเป็นข้อมูลส่วนบุคคลเปิดเผยไม่ได้นั้นจะขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกมาพิสูจน์ข้อเท็จจริงกันเพื่อให้เป็นที่ยุติและหากพบว่ามีผู้ใดใช้อำนาจโดยมิชอบในการเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษรายดังกล่าวโดยคำวินิจฉัยของศาลก็จะต้องเอาผิดกันทุกคนตามครรลองของกฎหมายต่อไปนายศรีสุวรรณ กล่าว